มีการแบ่งตามข้อตกลงระหว่างประเทศดังนี้ 1. พายุ Depression เขตร้อน Tropical Depression ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางไม่ถึง 34 นอต หรือ 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2. พายุโซนร้อน Tropical Storm มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง 34 นอต หรือ 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แต่ไม่ถึง 64 นอต หรือ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. ไต้ฝุ่น Typhoon ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตั้งแต่ 64 นอต หรือ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป บางครั้งมีความเร็วลมเกินกว่า 175 นอต หรือ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณผู้ฟังครับ ช่วงเวลาของรายการสาระน่ารู้จากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้หมดลงแล้วนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ พร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟัง รายการสาระน่ารู้จากกรมอุตุนิยมวิทยา ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ AM ความถี่ 1287 กิโลเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ผมมารุตพลประสิทธิ์ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา AM Stereo ความถี่ 1287 กิโลเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอากาศบ้านเราค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการอากาศบ้านเราค่ะวันนี้เจอกันช่วงของเที่ยงวันศุกร์นะคะศุกร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกานต์ธีราลิขิตนะคะนั่งรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการช่วงเที่ยงวันนี้นะคะหลังจากที่ไปทำหน้าที่เป็นอยู่เบื้องหลังมาเบื้องหน้าชักไม่ค่อยได้เซอร์เซน้องนิก <laughs> นะคะชักติดใจเบื้องหลังแล้วอ่ะประมาณนี้นะคะวันนี้มาด้วยชุดสีแดงนะคะก็มาตรงกับวันพระด้วยวันนี้นะคะสำหรับศุกร์ที่ 14 มิถุนายนขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรงค่ะควบคุม Facebook Live โดยน้องเบนกิติชาญชนยุทธนะคะแล้วก็ในห้องส่งคุณรสปิยาเหลือนุชิตนะคะบ๊ายบายอยู่ด้านหลังนะด้านหลังใช่ไหม ก็ 02-383-9003 แล้วก็ 02-383-9004 สำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะคะแล้วก็ช่องทาง Facebook Live นะคะก็หน้าเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาเช่นเดิมนะคะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะหรือว่า 12:30 น.ถึง 13 น.โดยประมาณค่ะวิทยากรของเราน้องนิกนะคะพันธิพาลีนาลาสวัสดีค่ะน้องนิก
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาพร้อมกับแดดที่มันแรงหลายคนถามว่าหน้าฝนอะไรทำไมแดดแรงแบบนี้ทำไมมันกลับมาร้อนอีกรอบฝนมันไปไหนทำไมไม่มาสักทีพรุ่งนี้จะมาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะฝน ช่วงนี้คือมันไม่ได้มีตัวแปรหรือว่าตัวการที่มันจะทำให้การกระจายของฝนเพิ่มขึ้นชัดเจน แต่ว่าในช่วงวันพรุ่งนี้เองก็คาดว่าในบางพื้นที่จะมีโอกาสที่มีฝนเพิ่มขึ้นได้ เช่นทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเอง ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้เองนะคะ ก็ภาคตะวันออกเขาก็มีของเขาบ้างอยู่แล้วก็แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางด้านบริเวณพื้นที่จันทบุรีตราดแต่ในช่วงวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าอาจจะสามารถวิเคราะห์ได้เห็นลักษณะของร่องมรสุมนะคะที่มีความ
ค่ะ
แอคทีฟขึ้นมาอีกรอบหนึ่งรวมถึงมีลักษณะของแนวลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเข้ามามันก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีการกระจายของฝนที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงในบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะมีลักษณะของฝนตกหนักได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือเองภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ทางฝั่งตะวันตกค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งจากแผนที่อากาศเนี่ยน้องนิกตัว L ที่มันเรียงอยู่ด้านบนประเทศไทยเราเนี่ยมันจะขยับลงมาหรือว่ามันจะยังไง
ก็มีแนวโน้มที่เคลื่อนตัวลงมาเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูแผนที่อากาศนะคะประเทศไทยเราจะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มแต่ว่าถ้าเป็นสีเหลืองอ่อนสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยจะเป็นทางด้านบริเวณพื้นที่ประเทศจีนซึ่งจะอยู่ค่อนข้างสูง
ใช่ ค่ะ
ลักษณะของแนวฝนจะอยู่ค่อนข้างสูงแล้วด้วยที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในช่วงฤดูฝนเองที่พัดปกคลุมเข้ามาก็อยู่ในเกณฑ์กำลังค่อนข้างอ่อนเพราะฉะนั้นฝนที่เกิดขึ้นได้ถามว่าฝนไม่ได้หายไปไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวแต่ว่าในบางพื้นที่ฝนอาจจะน้อยลงรวมถึงเมฆที่ปกคลุมจะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าในช่วงฤดูฝนปกติค่ะแต่ว่าก็คาดว่าในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปในบางพื้นที่มีโอกาสที่จะเพิ่มมีโอกาสที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นมาได้แต่ว่าเรื่องของอุณหภูมิเนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะของเมฆที่ปกคลุมค่อนข้างทั่วไปหรือว่าเต็มท้องฟ้าเพราะฉะนั้นเรื่องของอุณหภูมิในช่วงตอนกลางวันก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ใช่ใช่อืมอืมอืม ค่ะ ฟ้าเมฆไม่ค่อยมีแดดก็เลยส่องลงมาพื้นดินได้มากขึ้นนะคะความแรงของแดดก็ส่งผลทำให้อุณหภูมิมันเริ่มจะสูงขึ้นทีนี้พอฝนมันกลับลงมาร่องฝนมันเลื่อนกลับลงมาอย่างเงี้ยมันปกคลุมบ้านเราอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะมีช่วงนี้ถึงแม้ว่าร่องมรสุมจะไม่ได้มีความเด่นชัดหรือว่าขึ้นไปค่อนข้างสูงแต่ว่าเวลาที่เกิดลักษณะของฝนก็เป็นฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกันค่ะอาจจะไม่ได้แบบตูมตามหรือไม่ได้เต็มพื้นที่แต่ว่าในบางพื้นที่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม อืมค่ะอ่ะ ขอรับสายแรกกันก่อนนะคะสายแรกของเราวันนี้อ่ะกับอากาศบ้านเราคุณพรชัยจากพระรามห้าคุณพรชัยคะสวัสดีค่ะ สายหลุดหรือเปล่าคะหรือยังไง อ่าฮะสายหลุดไปแล้วนะคะคุณพรชัยต้องขออภัยด้วยนะคะสายหลุดจริงๆ02นะคะ3839003แล้วก็02 3839004นะคะ พรุ่งนี้ชัดเจนใช่ไหมคะน้องนิกที่ว่าจะเริ่มมีฝนมากขึ้น
เริ่มมีฝนมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเต็มพื้นที่ในทุกพื้นที่คือเริ่มมีการกระจายของฝนมากขึ้นเพราะว่าในช่วงเมื่อวานรวมถึงวันนี้เองการกระจายของฝนจะค่อนข้างน้อยอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ10ถึง30ของพื้นที่เท่านั้นแทบจะทั่วทุกภาคของประเทศเลยจะมีทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเองที่มีการกระจายของฝนเยอะกว่าในพื้นที่อื่นๆแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเต็มพื้นที่เลยนะคะเพียงแค่เขาอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่แล้วในบางจังหวัดของเขาอาจจะมีเรื่องของฝนตกหนักขึ้นมาได้ในบางพื้นที่แต่ถ้าดูจากภาพเมฆดาวเทียมเราจะเห็นว่า
อืมอืม อืมค่ะ เออ ค่ะ
เมฆนี่คือค่อนข้างน้อยเลยเมฆที่ปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมีแค่ลักษณะเป็นเมฆบางส่วนในช่วงนี้เท่านั้นในช่วง
ค่ะ
10-20 นาทีนี้เท่านั้นแล้วฝนโดยส่วนใหญ่จะไปอยู่ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางด้านขอบตะวันตกของภาคเหนือรวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างนะคะที่จะเห็นเป็นสีส้มสีเขียวทางด้านบริเวณพื้นที่ที่เป็นทะเลทางด้านภาคใต้ของเรา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ภาคใต้เองก็ฝนก็หายไปเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> คือรายงานเรดาร์ง่ายมากเลยอะน้องนิกนะคะขออีกสายนะคะจากไหนเดี๋ยวขอดู
<laughs>
ข้อมูลนิดนึงคุณเจเจสมุทรสาครเนาะคุณเจเจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเจเจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้บอกว่าฟ้าโปร่งฟ้าใสแบบว่ามีเมฆแบบว่าบอกว่าเป็นก้อนๆนิดหน่อยครับ
ค่ะ
อืมอืมอืมใช่ไหมก้อน
ค่ะ
พรุ่งนี้จะมีฝนช่วงไหนบ้างล่ะครับพรุ่งนี้
ก็ถ้าพรุ่งนี้ก็ยังคงมีโอกาสในช่วงบ่ายและค่ำถ้าเป็นมรสุมที่ยังคงพัดปกคลุมเป็นเรื่องของลมตะวันตกเฉียงใต้โดยส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงบ่ายและค่ำเป็นต้นไปค่ะอาจจะช่วง
ค่ะ
อ๋อ
เย็นหน่อยประมาณนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้เคลื่อนตัวมาค่อนข้างเร็วหรือว่าไม่ได้แรง
อ๋อครับ
แต่ก็ยัง
แล้ว
ไม่ได้ถือว่าเต็มพื้นที่นะคะอาจจะไม่ได้ในบางพื้นที่ค่ะ
อ๋อครับเออวันที่เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้พอดีจะไปมีธุระที่หน่อยนะครับ
อืมค่ะ
มีธุระ ก็เลยว่าจะโอนถามว่าจะมีฝน หรือเปล่าบ้างหรือเปล่า ว่า15 16เจไปมีธุระนิดหน่อยออกไปข้างนอก
ค่ะ ถ้าในช่วงตอนกลางวันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับ <laughs> เพื่อนจะไปกินข้าวช่วงเย็นซะด้วยสิ
โอ้โห
จะมีฝน
<laughs> ค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณเจเจนะคะ023839003แล้วก็023839004นะคะในห้องส่งคุณรพิยารอโทรศัพท์อยู่เนาะ แล้วก็เรื่องราวของปริมาณฝนสะสมที่ผ่านมาล่ะคะน้องนิกมีที่ไหน
ค่ะสำหรับ
เป็นฝนหนักบ้างไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้คือถ้าเป็นรายงานจากของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะไม่ได้มีเรื่องของฝนหนักนะคะจะมีฝนที่อยู่ในเกณฑ์ลักษณะปานกลางนะคะจะมีที่พื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ
ค่ะ
22.7 มิลลิเมตรนะคะที่อำเภอขลุงนะคะจังหวัดจันทบุรีส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะก็จะเป็น10มีที่อำเภอแม่สะเรียงนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
อืม
13.2 มิลลิเมตรค่ะ
ค่ะขอบๆเนาะ
ใช่ค่ะทางด้านขอบเลย
ภาคเหนือนะคะ นอกนั้นที่เหลือก็
ก็จะเป็นด้านรับลมมรสุมจริงๆ
อืม ค่ะภาคใต้นี่
ค่ะ
<laughs> น้อยมากนะ
มีฝนในเรดาร์นะคะทางด้านพื้นที่เพชรบุรีประจวบรวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางด้านตอนล่างของภาคเขาก็จะมีฝนเพราะว่า
อืม
ลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีทางด้านบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้เองทำให้มีเมฆที่ปกคลุมในอ่าวไทยแต่ว่ามันจะห่างฝั่งออกไปค่อนข้างเยอะซึ่งถามว่าไกลไหมคือไกลจากพื้นที่ภาคใต้ทางฝั่งตะวันออกแต่ก็จะทำให้มีเมฆเยอะขึ้นในช่วงบ่ายเป็นต้นไปก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีฝนเกาะตัวขึ้นมาได้แต่ก็การกระจายไม่ได้เยอะมากไม่ได้สูงมาก
ค่ะ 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 แล้วอย่างวันพรุ่งนี้ค่ะน้องนิกเรื่องของฝนที่ว่าจะมีโอกาสกลับมาเนี่ยมันจะมีเต็มไปกี่วันหรือว่ามันจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อย
ค่ะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเพิ่มมีความชัดเจนในช่วงวันที่17 18 19 20มากกว่าในช่วงรอยต่อวันที่15 16อาจจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่คืออย่างที่บอกไม่ได้เต็มพื้นที่เพราะว่าตอนนี้ประชาชนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอุณหภูมิทำไมมันร้อนขึ้นรอฝนอยากให้ฝนกลับมาอะไรประมาณนี้คือฝนยังไม่ได้หายไปไหนยังมีได้ในบางพื้นที่แค่การกระจายของเขาน้อยลงค่ะ
ๆค่ะ ใช่ใช่อืม ค่ะก็ต้องรอไปวันจันทร์หน้าแหละใช่ไหมคะที่ว่าการกระจายของฝนน่าจะเริ่มมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
พอวัน พอวันจันทร์เนี่ยตัวแปรมันจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากแนวร่องไหมคะหรือว่าลมมรสุม
ก็เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมถึงลักษณะที่แนวของร่องมรสุมเลื่อนลงมา
ขยับลงมาด้วย
ใช่ค่ะ
อืมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เองก็จะเริ่มแรงมากขึ้นหรือเปล่า
จริงๆแล้วมันก็แรงกว่าในช่วงนี้แต่มันก็แรงขึ้นเล็กน้อยค่ะไม่ได้แรงแบบจัดๆเลยเพราะว่าคลื่นลมก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ1-2เมตรยังไม่ได้มีการเตือนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งแต่ก็ต้องเพิ่มใช่ค่ะแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเช่นเดิม
อืม อืม ทั้งสองฝั่ง และยังคงแบ่งเป็นบนล่างเหมือนเดิมไหม
ใช่ค่ะทางด้านอันดามันยังแบ่งเป็นบนล่างเหมือนเดิม
บนก็
ถ้าบนในช่วงในวันนี้ 1-2 เมตร
อือฮะ
แต่ถ้าตั้งแต่ในช่วงวันที่ 16 เป็นต้นไปก็มีโอกาสที่จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 2 เมตร หรือถ้าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวของ ทะเลนะคะใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการเดินเรือเสาร์อาทิตย์นี้ล่ะถ้าสมมติว่าเขาจะไป
ใช่ค่ะ
ออกทะเลอะไรอย่างเงี้ยไปตามเกาะแก่งต่างๆก็ยังคงได้อยู่ใช่ไหม
จริงๆแล้วอากาศในช่วงนี้ก็ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็เหมาะในการท่องเที่ยวนะคะอาจจะมีเจอฝนได้บ้างแต่ว่าคลื่นลมก็ไม่ได้จัดคลื่นลมไม่ได้แรงจัดอาจจะมีเจอฝนได้บ้างในพื้นที่ทะเลแต่ว่าก็
เหมาะ อ่าฮะ อืม
ไม่ได้ตก ไม่ได้ตกจนทำให้เราลงไปเล่นน้ำทะเลแล้วเสียบรรยากาศก็ไม่ขนาดนั้น
ไม่ได้ และอย่างสมมติว่าหน้าฝนแบบเนี้ยทะเลพื้นที่ไหนภาคไหนค่อนข้างจะอันตรายถ้าเวลาลงไปเล่นน้ำทะเลแล้ว อ๋อจะมีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
ส่วนมากน่าจะเป็นลักษณะของพื้นที่ทะเล นั้นๆมากกว่าเช่นระยอง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดมันคือด้วยความรู้ส่วนตัวเองเลยคือเราไม่รู้ลักษณะนิเวศในพื้นที่ในใต้ทะเลตรงนั้นแต่ว่าก็ถ้าเป็นเรื่องของลมที่พัดปกคลุมเข้าไปมันก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของแนว deep current อะไรที่เกิดขึ้นมาได้บ่อยๆในทางด้านบริเวณพื้นที่ระยองจันทบุรีตราดเองค่ะ
จะเป็นลมที่พัดเข้าหาฝั่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างจะอันตรายเคย
มันก็จะเป็นลักษณะของลมพัดเข้าใช่
หมุนวนข้างล่างอะเนาะ
พัดเข้าไปแล้วก็ดึงเราออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เคยเจอกับตัวเองอะน้องนิก ฝนพรำๆเนี่ยเงี้ยไปเล่นชายหาดแม่รำพึงเฮ้ย
อืม ค่ะ
เกือบ <laughs> พอดีมีคนมาช่วยทันอ่ะจริงๆพยายามจะออกไปหาฝั่งไม่ได้จริงๆนี่เจอกับตัวเองนะคะก็เลยต้องฝากเตือนสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบเล่นน้ำในส่วนของทะเลระยองที่มีธงแดงปักเอาไว้เนี่ยต้องระมัดระวังจริงๆอย่าไปฝ่าฝืนอันตรายมากๆนะคะค่ะ
มัน ค่ะ ค่ะ ก็ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันตรายมาก
โทรศัพท์ไม่มีใช่ไหมคุณรัตยางั้นขอตอบหน้าเพจ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยาสักนิดนึงนะคะคุณธนเดชนะคะคุณศิวลีคุณวิสิทธิ์คุณธนเดชถามว่าช่วงนี้กำแพงเพชรจะมีฝนไหมครับ
ช่วงนี้ฝนจะยังคงค่อนข้างน้อยค่ะอาจจะมีได้บ้างเหมือนอย่างในพื้นที่อื่นๆเพราะว่ากำแพงเพชรเองก็อยู่ทางด้านขอบตะวันตกของทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมันก็จะมีได้บ้างแต่ในบางพื้นที่ไม่ได้กระจายตัวเต็มพื้นที่อาจจะเริ่มชัดเจนในช่วงหลังวันที่16คือตอนแรกจากการคาดการณ์เราคิดว่าน่าจะเป็นในช่วงวันที่15แต่ว่าในความชัดเจนจริงๆน่าจะเป็นหลังวันที่15เป็นต้นไปค่ะ
หลัง15นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณจินเกียรตินะคะทักทายมาคุณวราพรนครปฐมล่ะจะตกหรือเปล่า
ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนที่มีแนวโน้มที่จะก่อตัวเข้ามาเลย คือมันอาจจะเป็นเมฆก้อนเล็กๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ ก่อตัวหรือว่าพัฒนาตัวให้มันเป็นลักษณะของเมฆฝนกลุ่มใหญ่ๆ อาจจะมีในบางพื้นที่ตกลงมาได้ค่ะ
ค่ะคุณสุขศรีนะคะให้หัวใจคุณอนันต์คุณอุดรนะคะสวัสดีครับคุณวิทิพงษ์แม่สอดตากลมแรงทางแม่สอดทางตากเป็นไงบ้างสถานการณ์ในเที่ยงวันนี้
คือถ้าเป็นทางด้านบริเวณพื้นที่จังหวัดตากเนี่ยเขาจะเป็นด้านรับลมมรสุมเลยรวมถึงถ้าดูจากภาพเรดาร์ภาพดาวเทียมเองจะเห็นว่าในบริเวณพื้นที่จังหวัดตากเองจะมีเมฆค่อนข้างเยอะอุณหภูมิสูงสุดเขาจะลดลงค่อนข้างที่จะชัดเจนจากในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาจะร้อนจ๋าๆเลยแต่ว่าในช่วงนี้ถ้าดูจากอุณหภูมิของทางด้านบริเวณพื้นที่จังหวัดตากเนี่ยจะอยู่ที่30
ค่ะ
31 32อุณหภูมิสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าในบริเวณพื้นที่นั้นมีเมฆปกคลุมค่อนข้างที่จะเยอะรวมถึงมีโอกาสที่จะมีฝนตกได้มากกว่าในบริเวณพื้นที่อื่นๆก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องฝนตกหนักในบางพื้นที่อาจจะไม่ได้เต็มพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ฝนสะสม
รวมถึงเรื่องของลมในช่วงนี้นะคะเนื่องจากว่าลักษณะของ ความกดอากาศสูงนะคะจากทางด้านบริเวณพื้นที่ซีกโลกใต้พัดเข้ามาเสริมค่อนข้างที่จะแรงแล้วดันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นในพื้นที่ด้านรับลมมรสุมเองลมจะค่อนข้างแรงแม่ฮ่องสอนเขาอาจจะมีภูเขาที่ลักษณะภูมิประเทศอาจจะไม่ได้ลมแรงเท่าทางด้านบริเวณพื้นที่จังหวัดตากเองนะคะแนวรอยต่อเพชรบุรีประจวบทางด้านเนี้ยทางด้านบริเวณพื้นที่สมุทรสงครามสมุทรสาครรวมถึงพื้นที่ทางด้านชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดเนี่ยอาจจะไปเห็นเรื่องของลักษณะของลมแรงที่พัดปกคลุมเข้ามา
ค่ะซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยน้องนิกไอ้กลุ่มสีแดงในทะเลเนี่ยมันจะมีทิศทางการเคลื่อนตัวยังไงจะมีโอกาสถึงบ้านเราได้หรือเปล่า
ค่ะก็ถ้าดูจากภาพดาวเทียม
อือฮะ
ถ้าดูจากภาพดาวเทียมมันจะค่อนข้างที่จะน่ากลัวเพราะมันเป็นกลุ่มเมฆ
ใช่ อ่า
แต่ว่าถ้าเรามาดูภาพเรดาร์จริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มฝนเลย
เคลียร์เลยเหรอ
ใช่ค่ะก็ถามว่ามีโอกาสได้ไหมอย่างที่บอกเพราะว่ามันมีกลุ่มเมฆที่อยู่ทางด้านบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างแต่ว่าถามว่าใกล้อ่าวไทยไหมก็คืออยู่ในเขตขอบเขตของอ่าวไทยแต่ว่ากลุ่มจริงๆของเขาจะอยู่ค่อนข้างไกลถามว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ไหมทางด้านบริเวณพื้นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสถามว่ามีฝนได้ไหมมีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงเย็น
<laughs> เออ ค่ะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะดูเข้ามาดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ไปดูในภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นแบบเนี้ยจะเห็นว่าโอ้ยฝนอาจจะมีหรือเปล่า
ค่ะ มัน ใช่มันดูเราดูภาพมันเป็นพื้นที่เล็กๆ
น่ากลัวอ่าฮะ อือฮึ
แต่ในความเป็นจริงคือมันใหญ่มาก
อือฮึ
หมายถึงว่าพื้นที่เขากว้างมากแต่ว่าพอเราดูในภาพดาวเทียมเนี่ยประเทศไทยคือเล็กไปเลยแต่ ในพื้นที่จริงๆอ่ะทะเลจีนใต้รวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยจะค่อนข้างกว้างมากรวมถึง
กว้างขวาง อ่าฮะ อืม
ถ้าดูจากภาพดาวเทียมมันอาจจะน่ากลัวกว่าเพราะว่าเขาตรวจลงมาแล้วเป็นเรื่องของเม
อ่าฮะ
ฆบางทีมีเมฆค่อนข้างหนาแต่ว่าข้างล่างยังไม่ได้มีฝนเพราะฉะนั้นภาพเรดาร์ที่ตรวจณปัจจุบันก็คือไม่เห็นฝนแล้วก็ในทะเลอ่าวไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมาในอ่าวไทยที่ห่างฝั่งออกไปเห็นฝนแต่ว่าตอนนี้นี่คือ
อืม
แทบจะค่อนข้างเคลียร์ค่ะ
ค่ะ บางทีอ่ะต้องชี้แจงว่าเรดาร์เนี่ยเป็นกลุ่มฝนแน่นอนแต่ว่าภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเป็นเรื่องของเมฆ
ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มเมฆค่ะ
จะชี้ให้เห็นว่าจะมีเมฆสีส้มสีเหลืองหรือว่าสีเขียวอะไรประมาณนี้ไม่ใช่กลุ่มฝนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ยังไม่ใช่กลุ่มฝนเลยซะทีเดียวแต่ว่าตรงบริเวณพื้นที่นั้นอาจจะเป็นกลุ่มฝนแต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยเรดาร์ของเราไม่ได้รัศมีของเราไม่ได้กวาดถึงตรงนั้นค่ะ
อืม อ่าฮะยังไกล อ่าอ่าอ่า อ่า ค่ะ แต่ก็ในทะเลเองนะมันจะมีโอกาสมีหย่อมเกิดขึ้นบ้างไหมช่วงนี้
ในช่วงนี้มันก็จะมีตรงจุดนี้แหละค่ะแต่ว่าก็คือค่อนใช่ค่ะก็คือค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาทางด้านบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ที่เห็นสีส้มนี่ใช่ไหมอ่าฮะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์ฝนตอนนี้เลยมีกลุ่มเมฆก่อตัวที่ไหนบ้างหรือว่าจะมีโอกาสเกิดฝนที่ไหนได้บ้างณขณะนี้แบบ real time เลยอ่ะน้องนิ
ภาคเหนือค่ะจังหวัดตาก
แน่ๆเลย
ใช่ค่ะทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางด้านขอบตะวันตกของภาคนะคะแม่ฮ่องสอน
<laughs> อ่าฮะ
ตากนะคะเนี่ยท่าสองยางนะคะถ้าดูจากภาพเรดาร์ของพื้นที่จังหวัดตากเองจะเห็นกลุ่มฝนค่อนข้างชัดเจนนะคะทางด้านบริเวณพื้นที่แม่สอดพบพระนะคะอุ้มผางจังหวัดตากนะคะรวมถึงสุโขทัยนะคะศรีสำโรงสวรรคโลกนะคะกงไกรราชสุโขทัยนะคะทางด้านแพร่นะคะอำเภอลองก็มีนะคะเสริมงามที่ลำปางสบปราบก็มีนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของกลุ่มฝนเล็กน้อยเท่านั้นกำแพงเพชรรอยต่อที่ติดกับทางด้านบริเวณพื้นที่อุ้มผางก็มีโอกาสที่จะมีฝนเข้ามาได้บ้าง
อื ม ค่ะ
อย่างที่บอกถ้าเป็นทางด้านขอบตะวันตกของภาคเหนือรวมถึงภาคกลางเองเลยโอกาสมันก็จะมีได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆนะคะเนื่องจากว่าลมตะวันตกที่พัดเข้ามาปุ๊บผ่านความชื้นเข้ามาปุ๊บก็จะถึงแผ่นดินตรงพื้นที่นี้ก่อน
โอกาส ค่ะ สำหรับ 24 ชั่วโมงจากนี้ไป
ใช่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้การกระจายของฝนก็น่าจะเริ่มหนาแน่นมากขึ้น
ใช่ค่ะมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นจากในวันนี้เองร้อยละ10ถึงร้อยละ30พรุ่งนี้อาจจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ถึง40แล้วในช่วงวันที่17นะคะถ้าไม่ได้ข้อมูลไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ร้อยละ40ถึง60ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะตอบคำถามต่อเนื่องนะคะอีก3นาทีคุณสมภพนะคะทักทายเข้ามาคุณสมพิษคุณสามารถ 17-20 มิถุนายนเป็นอิทธิพลจากอะไร
ก็เป็นเรื่องของลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประจำฤดูฝนนะคะรวมถึงมีแนวลักษณะของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านทางด้านตอนบนของภาคเหนือค่ะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็น
แนวฝนก็จะเริ่มลงมาใกล้ขึ้นค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็น2ตัวแปรนี้นะคะคุณกนกวรรณนครศรีธรรมราชตกเมื่อไหร่คะ
ค่ะ ในช่วงเย็นอาจจะเป็นมีโอกาสมีฝนได้ค่ะแต่ว่าในช่วงนี้ฝนไม่ได้เยอะนะคะ
ค่ะตำบลท่าคล้ออำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีจะมีฝนตกไหมคะแล้วเมื่อไหร่ฝนจะกลับมาตกชุกคะคุณแอน <laughs> เมื่อไหร่จะกลับมาตกชุกคะ
คือถ้าเป็นช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมจริงๆแล้วตามสถิติในแทบจะทุกๆปีคือจริงๆแล้วเป็นช่วงที่เป็นฝนทิ้งช่วง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เองถ้าถามหาเรื่องของฝนตกชุกเนี่ยจะมีโอกาสได้ค่อนข้างน้อยนะคะก็จะมีโอกาสที่เพิ่มขึ้นนะคะหลังจากปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปอันนั้นถึงจะเรียกว่าฝนตกชุกได้
ทิ้ง ฝนตกชุกนะคะตอนนี้ยังไม่
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นช่วงนี้ก็มีได้บ้างตามฤดูกาลตามฤดูฝนปกติแต่ก็
จะพูดว่าเป็นฝนทิ้งช่วงได้ไหมช่วงนี้ยัง
ถ้าเข้าเกณฑ์ฝนทิ้งช่วงมันต้องไม่มีฝนต่อเนื่องกัน
อ๋อ
15วันแต่นี่คือมันก็ตกมากระปิดกระปอยอะไรบ้างค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะนิดๆหน่อยๆ <laughs> ขอปิดกับรอยนะคะคุณสาวโรจน์บอกว่าอ้อยซีตายเบิร์ดแล้วเด้อ <laughs> 1-14 ยังไม่เคยตกเลยอะหนองคูบ้านท่านชัยภูมิอะสถานการณ์ 3-4 วันนี้ชัยภูมิมีโอกาสไหม
ชัยภูมิถ้าเป็นในช่วงวันที่16 17อาจจะมีได้บ้างอ้อยนี่คือต้องมีน้ำเยอะๆ
หรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
ก็ต้องใช้น้ำบ้างแหละในการเติบโตอะพี่ว่า
แต่
เนาะ
ว่าคือด้วยความที่เขาเป็นตรงกลางของประเทศ
อือฮึ
ลมคือถ้าร่องไม่ได้เลื่อนลง
ข้างบนก็ไม่มาข้างบนข้างล่างก็ไม่ถึง
ใช่ ข้างล่าง ก็ฝนก็จะค่อนข้างน้อยก้ว่าแต่ว่าเขาจะตกได้ด้วยลักษณะภูมิประเทศของเขา
โอ ย ค่ะแล้วถ้าเขาตกเนี่ยหนักๆจริงๆเขาจะได้รับอิทธิพลจากอะไรสำหรับชัยภูมิ
ค่ะ ร่องมรสุมค่ะ
แนวร่องมาเลื่อนลงมาอือฮึค่ะคุณรพิยาบอกว่าเหลือ1นาทีอ่ะ1นาทีบทสรุปแล้วกันน้องนิกกับ24ชั่วโมงจากนี้ไปแล้วก็7วันข้างหน้า
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับในรอบ 24 ชั่วโมงนี้นะคะแทบจะทั่วประเทศเลยอย่างที่พูดไปข้างต้นนะฝนการกระจายของฝนโอกาสที่จะเกิดฝนได้ค่อนข้างน้อยนะคะจะมีทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเองที่การกระจายของฝนยังดีอยู่ทางด้านขอบตะวันตกของภาครวมถึงในบางพื้นที่มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักได้นะคะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกสะสมแล้วก็ฝนตกหนักในบางพื้นที่ส่วนพื้นที่อื่นๆก็การกระจายก็ยังคงค่อนข้างน้อยอยู่ส่วนในรอบ7วันข้างหน้าแนวโน้มที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นแรงขึ้นนิดนึงนะคะรวมถึงร่องมรสุมนะคะมีแนวโน้มที่เลื่อนลงมาค่อนข้างต่ำกว่าณตอนนี้ที่ตอนนี้อยู่ทางด้านบริเวณพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้ดูจากแผนที่มันใกล้แต่ในความเป็นจริงคือเขาจะค่อนข้างไกลมากนะคะก็เลื่อนลงมาก็จะทำให้เกิดลักษณะของการกระจายของฝนในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นชัดเจนน่าจะหลังวันที่16เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ไกลมากอืม ค่ะ ก็ติดตามนะคะว่าสถานการณ์ฝนจะเพิ่มขึ้นชัดเจนมากน้อยแค่ไหนหลัง 16 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ 1182 แล้วก็ 02-399-4012-13 นะคะเว็บไซต์ www.tmd.go.th นะคะสำหรับช่องทางการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะวันนี้เราทั้ง4คนต้องร่ำลากันก่อนนะคะขอบคุณน้องเบนซ์ขอบคุณน้องนิกคุณรพิยาแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะคะวัน จันทร์ 8:30 ถึง 9 โมงกับอุตุรับใช้นิยมอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนเช่นเดิมนะคะวันนี้เราทั้ง4คนต้องร่ำลากันก่อนนะคะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ